สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนนะครับไปแก้ไขปัญหาครับกรณีว่าเมื่อเราใช้แอปพลิเคชัน mymo ของธนาคารออมสินนะครับแล้วเกิดปัญหาคือเราอยากทราบว่า หมายเลขบัญชีเราเป็นหมายเลขอะไรครับเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าเมื่อเราไปสมัครใช้บริการแอปพลิเคชัน Internet Banking ของธนาคารออมสินหรือ mymo เนี่ย พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย หมายเลขบัญชีครับไปสังเกตนะครับมุมซ้ายมือนะเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างเดี๋ยวไปดูในคลิปกันนะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยฮะ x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  อย่างเงี้ย เอาแล้วเราอ่ะเวลาเพื่อนเราถามเฮ้ยแกหมายเลขบัญชีอะไรวะอะไรเงี้ยเกิดปัญหาขึ้นนะครับว่าเราอยากรู้ไงว่าหมายเลขบัญชีเราจะบอกเพื่อนบอกไม่ได้ครับเพราะติด x x x นี่แหละ มันมีวิธีเปิดครับตามไปชมในคลิปนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่จากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนนะครับไปแก้ไขปัญหากรณีว่าเราอยากทราบว่าหมายเลขบัญชีในแอปพลิเคชัน mymo เนี่ยที่เราได้ทำการใช้บริการเนี่ยเป็นหมายเลขบัญชีอะไรนะครับขั้นตอนนะครับผมก็คือเราต้องเข้าไปที่ mymo จี เอส บี นะครับแอปพลิเคชันที่เราใช้นี่แหละซึ่งคนที่มีแอปนี้นะครับก็คือโดยส่วนมากก็สมัครใช้บริการอยู่แล้วแหละแต่ถ้าหากยังไม่สมัครนะครับก็ไปสมัครเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นทำตามผมนะครับมีแอปขึ้นมากดเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องช้าครับผมพอกดเข้าไปปุ๊บเอาละครับเขาจะให้ใส่รหัสผ่านหกหลักนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับ หรือบางคนอาจจะเข้าจาก Face ไอ ดี นะครับก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเวลาเข้าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะผมเข้ามาแล้วนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเจอหน้าจอหลักอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ต้องไปสนใจนะครับหน้าจอหลักปัญหาไม่ได้เกิดจากหน้าจอหลักครับแต่เกิดจากข้างล่างนี่ไง พอเจอหน้าจอไอ้มันเขียนว่าหน้าหน้าแรกบัญชีประวัติบิลตั้งค่าเราดูที่ตรงบัญชีครับ อันนี้คือบัญชีหลักนะครับอันนี้คือบัญชีหลักของผมบัญชีหลักของผมคือเป็นบัญชีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะเรากดเข้าไปครับตรงนี้นะครับสังเกตตรงเลขบัญชีนะ ผมต้องการให้เพื่อนผมโอนเข้าบัญชีเนี้ย ผมก็จะบอกหมายเลขบัญชีใช่ไหมแต่ดันบังเอิญ x x x เงี้ยดูนะผมกดเข้าไปดู เห็นไหมครับมันเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเป็นอย่างนี้ไง ศูนย์ สอง ศูนย์ สองอ้าว แย่แล้วครับจะแก้ปัญหายังไงล่ะนี่ครับ ก็วิธีการแก้ไขนะครับก็ง่ายมากนะครับเพื่อนๆก็นำสมุดบัญชีนะครับ หมายเลขบัญชีนี้ของธนาคารออมสินนะครับแล้วมากรอกครับเห็นไหมครับเขาจะเป็นจุดไข่ปลาอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตำแหน่งเพื่อนๆก็กรอกคือเติมให้เต็มเติมให้ครบนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็จะทำการกรอกให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเป็นยังไงแต่ก่อนจะกรอกผมจะให้เพื่อนๆดูอย่างหนึ่งครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเปิดได้หรือเปิดยังไม่ได้เพื่อนๆเห็นรูปเครื่องหมายนี้ไหมครับ มันเล็กๆหรอกครับไม่ค่อยสังเกตหรอกรูปดวงตาครับแล้วมีขีดค่าไว้ครับอันนี้คือลักษณะคือหมายเลขบัญชียังถูกปิดไว้อยู่นะครับยังไม่เปิดนะแล้วถ้าเผื่อเปิดจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการกรอกนะรอแป๊บหนึ่ง หลังจากที่เราได้ทำการกรอก ไอ้ เอ็ก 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 เนี่ยสี่หลักนะครับ จากหมายเลขสมุดเงินฝากของธนาคารออมสินนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยสมุดอย่างเงี้ยนะผมจะให้ดูครับอย่างนี้อ่าเนี่ยเราก็เปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่เนี่ยด้านหน้านะครับใส่ให้ไปให้ครบนะครับหมายเลขบัญชีครับเมื่อกรอกเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆจะสังเกตนะครับเครื่องหมายรูปตาเนี่ยจากที่มันเคยขีดค่าอยู่นะครับขีดค่าหรือขีดคร่อมอย่างเงี้ยคือไม่ให้เห็นนะครับ พอเราใส่เข้าไปปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นรูปเครื่องหมายดวงตาครับคือสามารถมองเห็นได้แล้วนะครับแล้วจะรู้ได้ไงว่าใช้ได้กดเข้าไปครับกดเข้าไปเลย เห็นไหมครับมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับเราก็สามารถใช้หรือว่าสามารถ ดูหมายเลขบัญชีของเราแบบเต็มๆได้แล้วนะครับเวลาที่เราจะบอกใครเราก็สามารถดูผ่านแอปพลิเคชัน mymo ได้แล้วครับแค่นี้เองนะครับผมวิธีง่ายๆในการแก้ไขปัญหานะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ทำการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับคนที่มีปัญหากรณีไม่สามารถดูหมายเลขบัญชีในแอปของ mymo หรือแอปของ Internet Banking ของธนาคารออมสินได้นะครับข้อดีของการทำวิธีของผมนะครับอันแรกนะครับเราไม่ต้องคอยพกสมุดครับไม่ต้องคอยจำตัวเลขครับผม ข้อที่สองนะครับ แอป mymo เนี่ยเป็นแอป Internet Banking ครับซึ่งอยู่ในโทรศัพท์มือถือเครื่องหลักเราอยู่แล้วซึ่งเราพกไปไหนมาไหนครับเราก็ข้อดีคือเราสามารถดูได้จากโทรศัพท์มือถือได้เลยสามารถบอกได้เลยบอกเพื่อนเพื่อนถามปุ๊บให้โอนเข้าบัญชีอะไรเราสามารถดูจาก Internet Banking ของ แอป mymo ของธนาคารออมสินได้เลยทำให้ว่าสะดวกสบายครับไม่ต้องคอยไปจำหรือว่าไม่ต้องคอยพกสมุดอีกต่อไปนั่นเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ